กราบสวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VRV Channel และเราอยู่กันใน Ragnarok Landverse นั่นเองนะเพื่อนๆ และวันนี้ครับผมได้มีกิจกรรมเข้ามานะครับเพื่อนๆ จะเป็นกิจกรรมนะครับผม Halloween นั่นเองนะครับของ Ragnarok Landverse นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ากิจกรรมตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆสำหรับกิจกรรมของ Ragnarok Landverse นั่นเองนะครับกิจกรรมตอนนี้นะครับก็คือจะเป็นกิจกรรมอีเวนต์นะครับผมของ Halloween Ragnarok Landverse นั่นเองนะครับจะมีสอง quest ด้วยกันหลักๆนะครับจะเป็น Story Quest นะครับแล้วจะเป็น Daily Quest นั่นเองครับพูดง่ายๆว่าเรานะครับจะต้องทำนะครับผม เป็น quest Story ก่อนนะครับเพื่อปลดล็อกเหมือน quest Daily Quest นั่นเองก็คือปลดล็อก quest ป้ายรายวันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า quest ทำอะไรได้บ้างนะครับก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายนเท่านั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งได้นะครับผมสำหรับอันนี้ก็คือจะได้ของเป็นเนี่ยเป็นคุกกี้อันนี้นะครับเวลาเราทำ quest เสร็จนะครับถ้าเราทำ quest เอ่อหลักเสร็จเราจะได้ประมาณไข่นะครับมาห้าฟองนะครับแล้วก็การเข้าถึงภารกิจรายวันของอันนี้นั่นเองนะครับผมแล้วต่อไปครับ Daily Quest จะเป็นประมาณนี้เลย จะทำทั้งหมดสี่ quest นะครับผมนี่เลยถ้าเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเป็น วี ไอ พี นะครับจะได้เพิ่มสิบชิ้นนะครับแล้วก็ถ้า Battle Pass จะเพิ่มอีกสิบชิ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ก็คือถ้าเป็นประมาณก็จะได้ประมาณร้อยหกสิบนะครับถ้ามีทั้งสองอันแต่ถ้าไม่มีอะไรเลยนะครับจะอยู่ประมาณวันละประมาณแปดสิบประมาณแปดสิบชิ้นนะครับผมต่อวันนั่นเองนะครับผมนี่เลยส่วนตอนนี้นะครับเป็นของรางวัลนะครับผมก็จะคือจะมีอันนี้เลยจะเป็น costume นี่เองนะครับผมก็จะเป็น costume แมวนะครับผมใช้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะเป็น Pumpkin Candy Score ครับก็คือจะเป็นไข่นั่นเองนะครับต่อไปจะที่เป็นสัตว์ขี่นะครับก็คือแปลงสัตว์ขี่เป็น ค่อยแปลงร่างดิเป็นกระดูกขี่จักรยานนะครับก็จะมี small mana potion นั่นเองนะครับ Adam Blessing นะครับมี Adam Blessing ด้วยนะถ้าแลกครบทั้งหมดก็ได้มันประมาณนี้เลยไปดูรายละเอียดเองแล้วมีไข่สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับใช้ สองพัน นั่นเองนะครับผมไปนี่นะครับของจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันได้นะครับผมว่าเราได้อะไรกันบ้างหรือว่ายังไงกันแล้วแต่ไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำ quest เลยครับผมไปขั้นตอนแรกเลยครับเพื่อนๆเราจะมาอยู่ที่พายอนก่อนนะครับนี่พายอนเปลี่ยนแบบใหม่อย่างเฟี้ยวเลยนะครับผมพอเรามาถึงพายอนเสร็จปุ๊บให้เรามาเดินไปที่จุด นี้เลยจุดด้านขวาครับประมาณขวาขวาด้านบนนี้เลยครับผมจะเห็นอยู่ คนจะเพียบเลย ไป ขวาขวานี่ครับตรงนี้เลย นี่ตรงนี้เรียกเขาทำ quest กันนะครับก็คือประมาณนี้ของ map นะครับผมจะมีไอตัวผีลอยนี่ผีลอยลอยตัวนี้กดคลิกเข้าไปเลยครับผมแล้วมันก็จะให้เราทำ quest นะครับผมพอเสร็จปุ๊บนะครับ navigator เราจะขึ้นแล้วเวลาเราทำ quest นะครับมันจะขึ้นมาให้เรามาคุยกับตัวนี้ครับไอเด็กตัวข้างตัวนี้ครับเราคุยไปเลยครับเพื่อนๆปุ๊บเสร็จปุ๊บ navigator มันจะนำทางเราไปอยู่แล้วครับเราจะนำทางเราไปอยู่แล้วนะ เดินตาม navigator ก็ได้ครับมันจะง่ายอยู่ จะให้เราไปอีกเป็น map ที่ขุดของไพยอนนั่นเองครับผมจะเป็น map ที่ขุดของไพยอนนั่นเองครับไปเราก็เดินเลย นี่ครับ map ไปต่อไปจะเป็น map พี เค นะครับเพื่อนๆเราระวังกันดีๆเป็น map ที่เราขุดนั่นนะครับขุดของไพยอนนะครับเดินไปเรื่อยๆครับ น่ากลัวจัดเลยมาวางอะไรตรงนี้วะเนี่ยเสร็จปุ๊บก็คุยกันนี่เลยครับอีธานครับแล้วก็คุยคุย ไปเรื่อยๆครับให้ไวครับเสร็จปุ๊บเราจะได้ quest มาเนี่ยเพื่อนๆให้เราทำ quest ได้เลยนะครับเอ้ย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 เฮ้ยเขาตีกันแล้ว นะครับ quest นะครับก็คือมันจะให้เรานะครับตีฟักทองกับเป็นตัวเหมือนประมาณ Whisper นะครับผมจะเลือกตี map พายอนทางด้านขวาของพายอนนะครับเพราะว่า map นั้นอ่ะจะเป็น map ที่ค่อนข้างจะตีง่ายแต่ผมไม่ชัวร์ไม่มี map ไหนได้มั้ยแต่รู้ผมจะเห็นไอ้ map ขุดอะ map หนึ่งแล้วแล้วก็จะมีไอ้ map นั้นอีก map หนึ่งแต่ map นี้ค่อนข้างคนค่อนข้างเยอะแต่ผมเลือกจะตี map นี้นะครับผมว่ามันปลอดภัยดีนะครับเพื่อนๆเนี่ยพอเรามาถึง map ขวาของพายอนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเจออย่างเงี้ยเราก็ตีได้เลยนะครับเราตีได้เลยนะครับเปิกเปิก ตีได้เลยนะครับ เนี่ยแล้วมันก็วิ่งแม่วิ่งได้ด้วยเอาเรื่องจริง แล้วก็ตีไปเลยครับอย่างละสิบตัวนะ แล้วแล้วเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมพอเรา quest เสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆให้เราไปคุยกับอีธานก็คือไอตัวที่ map ที่ขุดนั่นแหละครับเพื่อนๆไปเราก็ไปเดิน map ที่อีธานได้เลยนะครับผม พอเรามาแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับผมอีธานให้เราคุยเลยครับ พอเสร็จปุ๊บนะครับมันจะให้เดินไปไพยอนนะครับจุดที่เรารับเลยไอตัวผีตัวแรกนะครับผมเดี๋ยวเราขออนุญาต warp ไปเลยแล้วกันนะครับ ไพยอนทาว ไป แวบ พอเรามาถึงเมืองไพยอนครับจุดเดิมครับที่คุยตอนเริ่มแรกเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆ พอเรามาถึงจุดนี้นะครับให้เรามาคุยกับตัวเด็กตัวนี้เลยครับผมตัวนี้เลยนะ แล้วคุยพอคุยเสร็จปุ๊บนะครับผมมันจะให้คุยกับตัวผีตัวนั้นแหละครับปุ๊บ คุยไปเลยนี่ครับเรียบร้อยแล้วเราเสร็จแล้วนะครับเราจะได้ไข่มาห้าฟองนะครับผมแล้วเราก็จะได้อันนี้คุกกี้ร้อยอันนั่นเองนะครับและตอนนี้นะครับเราสามารถทำ quest กับมันได้แล้วนะครับเป็น daily quest นั่นเองนะครับทั้งหมดสี่ quest นะครับผมทั้งหมดสี่ quest นะครับ แล้วก็รับไปเลยทั้งหมดสี่ quest นะครับปึ๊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 บ นะครับผม ไปแล้วเราก็ไปจุดที่เราไปตีไอ้ โกติ้งเอ้ย Whisper เมื่อกี้นะครับกับไอตัว ฟักทองเมื่อกี้ได้เลย ลุยครับเพื่อนๆ สี่ quest จริงๆทำเหมือนสอง quest เพื่อนๆมันสี่ quest ก็จริงแต่เหมือนทำแค่สอง quest ครับเพราะว่ามันให้ตี monster นะครับตีไอ้สองตัวเนี้ยพอตีเสร็จปุ๊บเราก็จะ drop ของมานะครับผมมันมันน่าจะ drop อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ อ่าเราตี Whisper ปับปับปับเห็นไหมเราจะได้ของนะครับกับนับค่า Whisper ไปหนึ่งตัวนะครับผมประมาณนี้เลยก็ตีประมาณอย่างละสิบตัวเหมือนเหมือน quest เมื่อกี้เลยนะครับเราก็จะเสร็จทั้งหมดสี่ quest แล้ว ทำสี่ quest เหมือนสอง quest ง่ายๆปะแล้วเราก็ตีกันเลยครับผม โอเคแล้วเราก็ฆ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอฆ่าเสร็จแล้วนะครับเราก็ warp กลับไปที่ตัวนั้นได้เลยครับไปส่ง quest ได้เลยนะครับผม ปึ๊บไป แล้วก็คุยกับตัวผีได้เลยครับเนี่ยแล้วก็ส่งเหมือน quest ป้ายเลยครับ เนี่ยเราจะได้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับสำหรับคนที่ไม่มีอะไรเลยนะครับถามว่าแลกของตรงไหนนี่ครับเพื่อนๆแลกกันตรงโลงตรงนี้เลยนะลงศพตรงนี้เลยนะครับมันก็จะมีจุดที่แลกนะครับแล้วก็จะมีบอกว่าแลกอะไรได้บ้างเราก็กดเข้าไปครับเนี่ยเราก็แลกอะไรแลกได้เลยนะครับเพื่อนๆก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำ quest ของฮาโลวีนนั่นเองนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะมีกันประโยชน์กันมากนะครับไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกราบสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับเดี๋ยวผมพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผมไงกราบขอบคุณมากๆบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับผม